กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Shojo Calibur.io อ่านไม่ผิดนะครับ .io คือเกมแนวสไตล์ IO นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นสาวโมเอะแทนนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดูบรรยากาศการเล่นกัน วิธีการเล่นก็สไตล์แนว IO เลยครับ แต่ว่าจุดเด่นคือมันมีตัวละครให้เลือกหลายตัวครับ พอดีผมเลือกมาเป็นน้องคนนี้แหละ น่ารักดีนะครับ ใช้ดาบใหญ่นะครับ แล้วก็ดูสัญลักษณ์การโจมตีนะครับ มีควงซ้ายควงขวานะครับ คือน้องเขาถือดาบใหญ่ไง เวลาโจมตีจะเป็นการควง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นอย่างเช่นนักดาบอะไรเงี้ยครับ มันจะมีการกดค้างเพื่อชาร์จโจมตีด้วยนะ คือมันก็แล้วแต่ว่าเราตัวอะไรมาไง มันมีตั้งหลายตัว มีประมาณ 16 ตัวมั้งเกมเนี้ยแล้วก็จะเห็นว่ามันมีระบบ skill ด้วยนะครับ ซึ่ง skill ก็สามารถไปเปิดกระป๋องหา แล้วก็ติดตั้งมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มวิ่งด้วยก็คือใช้พลังงานหลอดสีเหลืองๆนั่นแหละ นะแล้วก็พวกเศษผลึกที่ตกก็ไปเก็บตามแนว IO เลยครับ ก็คือเก็บเพื่อที่จะให้ตัวเราใหญ่ขึ้นเลเวลสูงขึ้น นะแล้วก็จะมีตัวของหัวใจไว้เก็บเพื่อเพิ่มเลือดนั่นเอง คือมันเล่นเหมือนแนว IO นั่นแหละ แต่มันต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครโมเอะโมเอะแล้วก็จะมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับ แล้วเหลื่อมล้ำยังไง ก็คือเมื่อเราเล่นจบอะครับ มันจะได้รับตัว EXP มา เราเอาไปอัปเกรดตัวละครต่อได้ แล้วมันก็มีการเปิดแกปองที่ผมพูด ไอ้การ์ดที่เราติดมาเนี่ย มันสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจความเหลื่อมล้ำยัง นั่นแหละ แต่ว่า ความเหลื่อมล้ำหรือจะสู้พลังสามัคคี <laughs> เราสามารถลุมสกรรมคนที่มันอยู่เป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับ ก็คือในแผนที่มันจะมีไอคอนขึ้นเลยใครเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในขณะนี้แล้วเราจะดูด้านซ้ายบนก็ได้ครับ ตอนนี้ผมเป็นอันดับ2เห็นไหมฆ่าไป8คน ตอนนี้9คนแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็อย่างที่เห็น ถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะต้องต่อ VPN ตอนเล่นนะ คืออันนี้มันเป็นเกมญี่ปุ่นใช่ไหมเราต้องต่อ VPN ของญี่ปุ่นในการเล่นนะ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันปิงเท่าไหร่อ่ะ ก็สามารถเล่นได้ชิวๆนะครับ ถ้าเกิดเราตายนะครับ ให้ดูด้านขวาล่างมันจะมี2ปุ่มนะครับ Home ก็คือที่เป็นรูปบ้านอ่ะก็กลับบ้าน หัวใจก็คือฟื้นเล่นต่อจะได้ไม่ต้องหาห้องใหม่ ถ้าเราออกจากห้องนะครับ มันก็จะมีการสรุปว่าเราได้รับของอะไรบ้างนะครับ ได้รับ EXP เท่าไหร่ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับการเล่นของเราล้วนๆเลยนะครับ ยิ่งเราเล่นดีอยู่นานอ่ะ มันก็จะได้ของมากขึ้น EXP มากขึ้นเยอะเลยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูระบบของเกมนี้กันเลยกันละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูด้านขวาล่างก่อนนะครับ อันขวาล่างตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของ Quest นั่นเองครับ ก็คือเราลงไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็คือเกิดการต่อสู้เลยแนว IO ที่ผมเอาให้ดูนั่นแหละ แต่มันจะมีเรื่อง rank นะครับ เดี๋ยว rank สูงขึ้นนะเราจะเปลี่ยนด่านไปได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ปิดอยู่อันนี้มันตามช่วงเวลา ก็คือจะเป็น 4v4 Team Battle ส่วนเมนูข้างๆกันอันนี้จะเป็นการเปิดกระป๋องนะครับก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีหลายอย่างครับ อันนี้คือเปิดฟรีครับ เปิดเลยกันละกัน ฟรีวันละครั้งครับผม ดูซิได้อะไรเอ่ย skip ได้ด้านขวาบนนะฮะ อันนี้เป็นเศษครับเศษนี้เอาไว้ใช้ทำได้หลายอย่างเลยนะ อันนี้เป็น skill ครับผมก็อย่างที่เห็น skill ที่ผมมีนั่นแหละมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคก็อันต่อไปนี่คือ150 cash ครับส่วนอันนี้ 1,500 ครับก็เดี๋ยวเปิดอันนี้แล้วกัน 1,500 ครับจัดมา skip เลยแล้วกันเนาะไม่มีเอฟเฟกอะไรก็ skip ไป เป็น skill ทั้งนั้นเลยแฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปลองใช้เดี๋ยวค่อยไปลองใช้อันนี้เราผลิต ก้อนนี้ได้แล้วนะครับก็คือได้จากการเปิดกระป๋องเมื่อครบ 1,000 จะได้มาเป็นก้อนนะครับซึ่งก้อนเมื่อกี้ไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้ซื้อตัวละครอื่นนั่นเองครับตอนต้นคลิปผมอาจจะไม่ได้พูดไงว่ามันเลือกตัวละครได้นะเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูกันละกันว่าหน้าตาของสาวๆที่มีให้เลือกเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตู้อื่นผมเปิดไม่ได้ละตู้นี้คือมันจะต้องเก็บไอ้ Emerald มาก่อนถึงจะเปิดได้นะครับแล้วก็ส่วนไอ้พวกนี้คือต้องเติมเงินนะครับพวกนี้คือเป็นเพชรเติมทั้งนั้นเลยส่วนตรงนี้ครับด้านบนนะฮะอันนี้คือเป็นตัวละครอย่างที่ผมบอกอะว่ามันมีตัวละครด้วยนะครับลองเปิดดูเลยกันละกันนะครับ ตัวละครนี่ยังต้องสุ่มนะครับมันเลือกไม่ได้นะครับเลือกได้แค่ตัวแรกสุด เท่านั้นอ่ะ โอเคจบไปครับน้องคนนี้ใช้ได้ครับเป็นหูจิ้งจอกด้วยนะฮะน่ารักดีครับผม ก็นั่นแหละเปิดกระป๋องธรรมดาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะได้รับตัวของเนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยก็มาเปิดหาตัวละครตัวอื่นได้นะครับส่วนนี้คือจะเป็นพวก accessory นะครับก็จะมีการใช้เงิน cash ที่ต้องเติมด้วยนะ แล้วก็ ใช้พวกแต้มดาวก็ได้จากการแข่งส่วนใหญ่ได้จากการแข่งทางนั้นครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับเรื่องของตัวละครครับเมนูแรกเลยครับผมนี่คือตัวละครที่เราสามารถเลือกได้ตัวแรกคือผมเลือกน้องคนนี้มานะครับและดูด้านซ้ายมันมี4โรงเรียนอ่ะก็คือตัวละครตัวแรกสุดนี่แหละครับที่จะสามารถเลือกได้อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมเปิดแกปองมาได้ตัวนี้นะครับนะคลิกเข้ามาดูหน่อยซิยังไม่ได้เล่นเลยยังเป็นเลเวล1อยู่นะครับ ก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับเพื่อที่จะเซตเป็นตัวละครหลักรอบหน้าเราจะได้ลงโดยการใช้ตัวนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ดูด้านขวาต่อนะครับจะมีการเซตค่าต่างๆครับอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของการ save ข้อมูลไว้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีการ set skill set ของไว้แบบไหนก็กดตัวเนี้ยเพื่อทำการบันทึกได้แต่ถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนของไปครับแล้วในอนาคตต้องการกลับมาใช้เซตเดิมก็กดตัวนี้ แค่นี้แหละมันก็จะโหลดข้อมูลมาใส่ให้นะครับทีนี้เรื่องของการเปลี่ยนการนะครับกดตัวนี้ก็ได้ครับโอมากาเสะมันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราอยากได้ skill ประเภทไหนเช่น skill ประเภทสนับสนุนเวทมนต์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็กดโอเคไปเลยก็แล้วกันจะสังเกตเห็นว่ามันเลือกสีม่วงนะครับคือเป็นที่ rare ที่สุดให้กับผมเลยแต่ถ้าเกิดอยากจะเลือกเองก็ได้ครับก็แค่คลิกนะครับแล้วมันจะมี3ปุ่มใช่ไหมให้เรากดปุ่มขวาสุดนะครับมันก็จะเป็นการเลือกการ์ดใบอื่นเพื่อบางทีการ์ด rare แต่เราใช้ไม่ถนัดมันก็อาจจะมีประโยชน์ไงถูกไหมไอ้ก็ลองเอาไปใช้ดูกันแล้วกันนะครับพวก skill เท่านั้นไม่พอครับแต่ละ skill มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยครับที่ปุ่มตรงกลางเสร็จแล้วก็กดตัวนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับแค่นี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นสัญลักษณ์แวบๆว่ามันสามารถที่จะกดไอ้ตัวนี้ได้นะเนี่ยเผื่อเราอยากจะอัปเกรดเยอะๆไงสามารถที่จะกดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของการ อัพขั้นด้วยนะครับก็คือตัวแรกนะครับ คือเราต้องเก็บการ์ดให้ครบก่อนเข้าใจใช่ไหมเปิดการ์ดมาได้ครบก่อนแล้วก็จะเป็นการอัพขั้นดาวมันก็จะขึ้นนั่นเองทำให้ความสามารถของ skill มันดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับส่วนรูว่างๆอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือจะเป็นการใส่ gem นะครับก็ gem พวกนี้ได้จากการต่อสู้นะครับสู้เสร็จก็สามารถเอามาติดตั้งได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้มันจะมีด้านซ้ายอยู่อีกนะครับทีละอันเลยละกันอันที่2เนี่ยจะเป็นตัวของ AP ก็คือเวลาเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวละครมันจะมี level up ไงครับเมื่อตัวละคร level up เนี่ยจะได้แต้ม AP มาก็สามารถใช้ในการอัปเกรดได้เห็นไหมก็จะมีทั้งการอัปเกรดโจมตีอะไรแบบเนี้ยก็มีนะครับ skill อะไรเงี้ยก็มี ส่วนอันต่อมาอันที่3นะครับอันนี้คือจะเป็นการใส่ accessory หรือ costume นั่นเองพอดีผมไม่มีไงก็เลยอาจจะเอ้ยมีด้วยอะไรเนี่ยโอ้สงสัยได้รับมาจากตัวจดหมายแน่เลยครับงั้นก็ใส่ไว้ก่อนแล้วกันเป็นไงล่ะหัวไก่ <laughs> น่ารักดีนะครับส่วนอันนี้คือจะเป็นสีครับก็เป็นสีผมปรับได้นะ ก็แล้วแต่เรากันละกัน ส่วนเมนูสุดท้ายด้านซ้ายล่างนะครับนี่คือจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้แล้วก็จะได้รับเงิน cash ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยอันนี้คือดู illust ครับก็คือดูภาพ 2D ครับโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้เจตนากดซูมแล้วมันมาเข้าตรงนี้เลย <laughs> ก็น่ารักดีนะ 2D น่ารักแต่ 3D มันทำแบบเขาทำเป็นแนว SD ไงถ้าเกิดว่าทำเป็นแบบสมจริงผมว่าโอเคเลยนะ น่ารักเลยนะครับน่ารักเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการอัปเกรดตัวละครการเปลี่ยนตัวละครก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นกระเป๋านะครับซึ่งกระเป๋าก็คือกระเป๋านั่นแหละมันก็จะสรุปรวมของทุกอย่างที่เรามีให้อ่ะเผื่อเราอยากจะอัปเกรดตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับและอันสุดท้ายเป็น story เนื้อเรื่อง เผื่อเราอยากจะดูเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันจะได้รับเงิน cash ด้วยไงเอ้ยอันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องตัวละครเนาะมันจะมีเนื้อเรื่องหลักด้วยเนี่ย คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเรื่องหลักมันเปิดก็มาดูได้นะครับ ส่วนด้านขวาเป็นกล่องของขวัญอย่าลืมมารับด้วยกันแล้วกันเนาะก่อนเปิดแกปองก็ลืมบอกนะครับมันมารับของฟรีได้ตรงนี้นะครับส่วนอื่นๆก็จะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็น setting ตรงนี้นะครับคำถามคือมีอะไรที่น่าสนใจบ้างจะบอกว่าไอ้ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันคืออันเดียวกันกับที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ก็คือมันจะเป็นเมนูที่แอบอยู่ตามที่ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับระบบเพื่อน ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะ add เพื่อนก็คือทำตรงนี้ได้นะครับก็ถ้าเกิดอยากจะ add เพื่อนตัวจริงก็คืออยู่ตรงนี้แหละอันนี้มันจะเป็น ID ของเราแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนเปิดหน้าเนี่ยแล้วก็ส่งมาให้เราสลับกันนะครับแล้วก็ใส่ ID ไปให้เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับทีนี้เวลามีคน add มาเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ก็กดรับ add กดอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับส่วนเรื่องของการเล่นกับเพื่อนนะผมไม่มั่นใจนะคือมันไม่มีการสร้างห้องไงแล้วก็เวลาเราเข้าไปเล่นอ่ะมันไม่ได้มีการฟอร์มทีมก่อนอ่ะก็คือกดปุ๊บมันก็เข้าไปเล่นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะมีการเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โอเค ทีนี้มันจะมีเมนูอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออันนี้ครับ เป็นเรื่องของการย้าย ID นั่นเองครับ ก็คือเป็นการเซฟเนาะ แล้วก็เอาไปเล่นที่เครื่องอื่น ซึ่งผมจะบอกว่าตอนช่วงต้นเกมอะครับ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นตรงนี้ ก็คือเวลาเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเลือกตัวละครสาวๆแล้วนั่นแหละ มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ ถ้าเกิดอยากรู้ว่า password เราเป็นอะไรกดตัวนี้นะ มันก็จะมีทั้ง ID และ password ให้นะครับ เซฟเก็บไว้นะครับเผื่อเราจะไปเล่นที่เครื่องอื่นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งทำยังไงนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลดข้อมูลมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าไปในเกมให้กดตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ใส่ ID กับ password ที่มันให้มาเมื่อกี้ แล้วก็กดปุ่มด้านขวาแค่นี้เองก็เป็นอันเสร็จสิ้นการย้าย ID นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามที่เห็นครับเกมนี้ก็คือจะมีจุดเด่นเรื่องของการนำระบบของ IO เข้ามา ร่วมกับสาวโมเอะใช้คำนี้กันละกันนะครับ แต่ก็ข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยคือมันมีความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบก็จัดไปกันละกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ